สวัสดีเพื่อนๆ พบกับผมพีเดี๋ยวรู้เลยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเรื่องราวเชื้อไวรัสที่น่ากลัวตัวหนึ่งนะครับ ที่หากทั่วโลกไม่ระวังแล้วก็มันอาจจะอันตรายกว่าโควิดอีกนะ ไวรัสที่ว่าก็คือเชื้อไวรัสมาบูก ซึ่งบางคนก็เรียกมาบวกหรือ marburg นะครับ ส่วนตัวพีจะขอเรียกว่ามาบูกแล้วกัน หลังจากซาร์ อีโบลา โควิด สิบเก้า ที่ฆ่าชีวิตประชากรโลกไปมากมาย คราวนี้นะครับ มาบูกอาจจะก่อให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนกันอีกหรือเปล่า เอาเป็นว่าเรามารู้จักกับมันก่อนดีกว่า เดิมทีนะครับ มันเคยถูกเรียกว่าไข้เลือดออกมาบูก มันเป็นโรคติดเชื้อไวรัสชนิดเฉียบพลันที่มีอัตราการตายสูงมาก ไวรัสมาบูกนั้น คาดว่าถูกพบครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยสิบ จากการแพร่ระบาดในห้องปฏิบัติการทดลองที่เมืองมาบูกและแฟรงก์เฟิร์ตของเยอรมนี และก็เมืองเบลเกรดของเซอร์เบีย ซึ่งผู้ติดเชื้อนั้นได้รับเชื้อจากลิงที่นำเข้าจากประเทศยูกันดา ที่จะใช้ในการวิจัยและพัฒนาวัคซีนโปลิโอ แต่แหล่งข้อมูลนะครับ กลับบอกว่าการระบาดครั้งแรกนั้นพบในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่จังหวัดแห่งหนึ่งในซูดาน ซึ่งผู้ป่วยนั้นติดเชื้อจากการชำแหละลิงชิมแปนซีที่ไอวอรี่โคสต์ และก็มีอีกแหล่งข้อมูลหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆก็คือ จริงๆแล้วต้นตอของโรคนี้อาจจะมาจากค้างคาวอีกแล้วครับ เอาจริงๆนะครับ มาบูกกับอีโบลานะครับ มาแสดงอาการคล้ายกันมาก เพราะมาบูกนะครับ เรียกได้ว่าเป็นไวรัสพี่น้องวิวัฒนาการที่ตามๆกันมาเลย กับเจ้าอีโบลาเนาะ พวกมันถูกส่งผ่านเข้าร่างกายมนุษย์นะครับ ได้จากการสัมผัสกับเลือด สิ่งคัดหลั่ง หรือของเหลวชนิดอื่นๆจากร่างกายของสัตว์ที่ติดเชื้อ และในแอฟริกานะครับ มีหลักฐานว่าการติดเชื้อเกิดขึ้นจากการจับต้องสัตว์ที่ติดเชื้อได้แก่ ชิมแปนซี กอริลลา ค้างคาวผลไม้ ลิง และตัวแอนทิโลปที่คล้ายๆกวาง นอกจากนี้ยังมีเม่นนะครับ แล้วก็รวมถึงสัตว์ที่อาจจะกำลังป่วย รวมถึงซากสัตว์ที่อยู่ในป่าที่มีฝนตกชุกด้วยล่ะ ใช่แล้วล่ะ อย่าลืมนะว่าเชื้อโรคเนี่ยมันเดินทางผ่านของเหลวได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งช่วงนี้นะครับที่เป็นข่าวของมาบูกก็คือประเทศอิเควทอเรียลกินี ที่เป็นหนึ่งในประเทศของทวีปแอฟริกาตะวันตก ตอนนี้เท่าที่ทราบข้อมูลเชื้อไวรัสได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้ว เก้า ศพ และต้องสงสัยว่าป่วยอีก สิบหก คน และปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนหรือยาต้านโรคร้ายชนิดนี้ได้ แม้ในประเทศเรานะครับยังไม่พบเชื้อนี้ แต่มันถูกกำหนดให้เป็นหนึ่งใน สิบสาม โรคติดต่ออันตรายตั้งแต่เมื่อปี สองห้าห้าแปด แล้ว ซึ่งในปัจจุบันแหล่งข่าวบอกว่าได้มีมาตรการเพิ่มระดับเฝ้าระวังและคัดกรองผู้คนที่เดินทางเข้าประเทศแล้ว และรวมถึงการขนย้ายสัตว์เข้าประเทศอีกด้วย เอาจริงๆนะครับ ความอันตรายของเชื้อไวรัสนี้เนี่ยจะใช้ระยะเวลาฟักตัวประมาณ ห้าถึงเก้า วัน ส่วนของฝั่งอีโบลานั้นจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งทั้งสองไวรัสนี้ทำให้เกิดอาการป่วยเหมือนกันก็คือ มีไข้สูง หนาวสั่น ปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อ เบื่ออาหาร ส่วนอาการถัดมาก็จะเป็นปวดท้อง เจ็บคอ อาเจียนเป็นเลือด แล้วก็ท้องเสีย หลายรายมีเลือดออกด้วยนะครับ หลังจากผู้ป่วยมีอาการเหล่านี้ภายใน เจ็ด วัน ผู้ป่วยจะมีโอกาสเสียชีวิตถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และสาเหตุจากการเสียชีวิตก็คือ เกิดเลือดออกหลายตำแหน่งในร่างกาย และเกิดอาการช็อก และตามสถิติแล้ว ผู้ป่วยมักจะเสียชีวิตลงในวันที่ แปด หรือ เก้า หลังจากแสดงอาการ และศพของผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปนะครับ ก็จะกลายเป็นสื่อพาหะแพร่กระจายเชื้อไวรัสได้เช่นเดียวกัน นอกจากโรคไวรัสมาร์บูก มันแสดงอาการคล้ายกับอีโบลาแล้ว มันยังแสดงอาการคล้ายไข้มาลาเรีย ไข้ไทฟอยด์ และโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบอีกต่างหาก มันเลยเป็นเรื่องยากนะ ที่จะวินิจฉัยว่าคนคนนั้นเนี่ยติดโรคไวรัสมาร์บูก และตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานการติดเชื้อผ่านทางละอองฝอยที่ลอยอยู่ในอากาศ ส่วนการติดต่อจากคนสู่คนนะครับ เกิดจากการสัมผัสกันโดยตรง หรือการใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วย หรือจะสัมผัสโดนสารคัดหลั่งนั่นเอง และมีข้อมูลเพิ่มว่าไวรัสนี้ไม่สามารถแพร่กระจายได้เร็วทั่วโลกเหมือนโควิด สิบเก้า ครับ เพราะเราสามารถป้องกันตัวเองได้ง่ายๆ เพียงแค่ล้างมือให้สะอาด ไม่สัมผัสหรือใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วย และรู้ไหมครับว่าการติดเชื้อในโรงพยาบาลที่พบจากการระบาดแอฟริกาเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะใช้เข็มไซริงที่ไม่สะอาด ซึ่งไซริงที่เป็นพลาสติกก็ไม่ควรนำมาใช้ซ้ำ แม้ว่าจะผ่านการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนแล้วก็ตาม แต่ในอนาคต หากมันเกิดการอัปเกรดหรือวิวัฒนาการ และเกิดแพร่กระจายได้เร็วขึ้น ก็คงจะกลายเป็นหายนะเหมือนโควิดอีกครั้งเป็นแน่ ซึ่งถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของอีโบลาเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปใน YouTube นะครับ และพิมพ์คำว่า The Story of Ebola ได้เลย มันจะมีเป็นคลิปการ์ตูนเนาะ บรรยายเป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าใครฟังแล้วแปลไม่ออกเนาะ ก็ดูแค่ภาพอย่างเดียวก็พอ เพราะแค่ดูภาพก็เข้าใจง่ายมากๆเลย หากเพื่อนๆคนไหนชอบและอยากติดตามเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่กันได้ ส่วนคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอะไร ผมยังยังบอกไม่ได้เนาะ ส่วนตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ